อ่าผมต้องถามในเบื้องต้นก่อนเลยว่าคุณจิรายุ เขาบอกคุณเปลี่ยนไปจริงๆไหมตั้งแต่เป็นฝ่ายค้านกลับมาเป็นรัฐบาล
ผมว่าถ้าเกิด น้องจิรัตน์ไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับเพราะว่ามันทำหน้าที่ต่างกัน ตอนเราเป็นฝ่ายค้านเราก็ไม่มีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล
อืม
พอวันนี้เรามาเป็นรัฐบาลเราก็มีหน้าที่อธิบายเรื่องของรัฐบาล
อืม
ผมว่าไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกครับคนมาอยู่ในสถานะไหน มันก็ต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับ
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าท่านมาอยู่เป็นรัฐบาลท่านก็ต้องทำแบบผมนี่แหละ
อ่ะ ขอให้มาเป็นรัฐบาล
ถูกต้องถ้าถ้าก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลเนี่ย
อ่าไม่ได้ขอถ้ามาเป็น
ถ้า
ก็ต้องเป็นแบบนี้
ก็ต้องปกป้องหรือว่าก็ต้องอธิบายเรื่องที่รัฐบาลโดนกล่าวหาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
เป็นเรื่องบทบาท
ถูกต้องครับ
เป็นอย่างนั้นไหมคุณจิรัตน์
ก็เกือบจะได้เป็นแล้วครับ ก็เลยยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าจริงหรือเปล่า
เออ
แต่ก็ก็ก็เราก็มีแนวทางของเราครับพรรคก้าวไกลก็มีแนวทางของเรา มีวิธีการของเรา
อ่ะคุณเข้าใจบทบาทเขาไหม
เข้าใจครับ เข้าใจเงื่อนไข เข้าใจแรงกดดันหลาย ๆ อย่างเข้าใจครับ